ดีทุกท่านครับนะเสร็จภารกิจวันนี้ครับ เสร็จภารกิจวันนี้ครับนะพรุ่งนี้ยังมีภารกิจต่อนะครับเพื่อน้องดำพรุ่งนี้ยังมีภารกิจต่อเพื่อน้องดำ EP นี้ก็จะมาจัดไอ้โล้นหน่อยนะครับนะไอ้หน้าส้นตีนทิ้งลูกฟาร์มมึงยังมาหน้าปากดีอีก อ้าวสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ <coughs> เป็นเพียงแค่ชนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ แยกย้ายกับทนายมา ก็ ไอ้โล้นนะสิครับโล้นในนิทานนี้ยังปากหมาเหมือนเดิม ทุกคน ก็คือยังปากหมานะครับมึงทิ้งลูกฟาร์มมึงเทลูกฟาร์มมึงยังมาปากดีฉลอง ไอ้หมูทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ละเสียเงินไปเกือบล้าน มึงอะทำอะไรได้บ้างไหนว่าจะช่วยลูกฟาร์มไง ชนะใสใสชนะใสใสครับชนะใสใส โล้นชนะใสใสครับไอ้โล้น ชนะบ้านพ่องรับสารภาพมีกินขนมฉลอง หวานเจี๊ยบ เป็นไงบ้างคดีโคราช ถามดิ คดีโคราชถึงไหนนะครับ หวานเจี๊ยบ นะ คดีโคราชหวานเจี๊ยบ ทิ้งลูกฟาร์มยังมาปากดีอีกนะครับนะ คนอย่างมึงมันไม่มีความรับผิดชอบ นะ โน่ อีดำมาทำอะไรกูไม่ได้ ไอ้ปะ อีดำจะไม่ให้กูเข้าไปฟังเหรอ ทำไมวันนี้ขาหมูเข้าไปฟังได้อะ ฮะ ทำไมขาหมูเข้าไปฟังได้อะ ถามมาสิ ขาหมูละเมิดตรงละเมิดศาล ศาลไคฟงหรือศาลพระภูมิมึงตอบกูสิ ศาลไคฟงหรือศาลพระภูมิมึงตอบกูดิ แต่ละองค์แต่ละองค์โอ้โหทำคอนเทนต์กันน่าดูเลย นะครับ ฉลองฉลองจากเสีย 78,000 เหลือ 35,000 เป็นไงเป็นไงฝีมือผมฝีมือผม ค่าทนายมึงอะแพงกว่าค่าเสียค่าปรับอีก เข้าใจปะ ค่าทนายมึงเป็นแสนไอ้โล้นมึงเรียกอีดำเป็นแสนมึงยังมีหน้าอีก ค่าปรับเสีย 35,000แต่ก่อนหน้านี้อีดำเสียเท่าไหร่เสียไปเกือบล้าน ชนะใสใสชนะใสใสโอนครับโอนครับ มึงยังมีหน้ามาอวดคุยนะ จาก 78,000 เหลือ 35,000 เป็นไงฝีมือผม ชนะใจใสแต่ค่าทนายมึงเรียกอีดำไปกูได้ข่าวว่าเป็นแสน จริงปะ นะครับ ก่อนนี้มึงออกมาทำคอนเทนต์อะไรมึงดูสรุปตัวเองด้วย ไปตามคดียายด้วยนะยายสี่คิ้วอะเป็นยังไง มึงก็สงสารยายกันบ้างไหมเฮีย คดีมันไม่จบเลยไปกดเงินเขามาเกือบโอ้โหเกือบ400,000มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย กูถามวันนี้ อีดำไม่พอใจไอ้โลนะครับวันนี้ ผมจะบอก FC ไปให้ อีดำไม่พอใจนะครับ อันนี้รู้กันเรื่องกันยัง อีดำไม่พอใจนะครับทุกคน อีดำเนี่ยอาการออกเลยวันนี้หน้าเนื้อเสียนะครับหน้าเนื้อซีดเหมือนไก่ต้มเลยอีดำละไม่พอใจ FC ฟังผมนะ อีดำละไม่โอเคกับไอ้โรสเลยแหละ นะครับ นะ อีดำนะไม่พอใจ นะครับทุกท่าน แล้วก็ มันอาการมันออกอ่ะแต่มันก็พูดอะไรไม่ได้หรอกนะ ทนายไม่มา ทนายคนอื่นก็มี ไม่เห็นทนายเลย นะคะเรื่องอื่นก็มีมึงเครียดใช่ไหมอีดำ มึงเครียดที่เราไม่มาเนี่ยมึงรู้ยัง มึงรู้ยัง นะ FC ดำรู้กันยัง ฮะ FC ดำรู้กันยัง ว่าไอ้โรสเป็นคนยังไง ทิ้งลูกฟาร์มครับ ทิ้งลูกฟาร์ม นะครับลูกฟาร์มก็นั่งเครียดอยู่ดำนั่งเครียดอยู่ใต้ถุน ไอ้โรสยังมาทิ้งอีกโอ้ย นะครับ โดนเจ้าที่ล็อกตัวโยงข้างล่างอีดำในนิทานเรื่องนี้ครับนิทานนะครับนิทาน อีดำโดนเจ้าที่ล็อกตัวลงข้างล่างโดนคุมตัวลงข้างล่าง นะครับ มันก็เครียดพออยู่แล้วมันยังมาเครียดที่ไอ้โรสไม่มาอีก ใช่ปะ แค่นี้มันก็เครียดพอแล้วที่มึงไม่มา นี่โดนล็อกตัวลงข้างล่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะเปิดทีแรกเลยกันสิครับ อีดำนะครับตอนที่ศาล ท่านเปานะครับนะท่านเปาในนิทานเรื่องนี้ ได้มีฟังอ่านคำพิพากษาของศาลไขฟงนะครับ อีดำก็มีหน้าตาค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดแล้วก็ ขาเขอสั่น นะครับหน้าซีด หน้าซีดเหมือนไก่ต้มเลยเข้าใจปะ ปากเปิกนี่ดำปีออกมามันทารุดนะ ออกมามันทารุดเลยไหมเพราะปากมันซีด นะครับ ปากมันซีด นะครับ ออกมาจากศาลไข่ฟงนะปากซิดเหมือนไก่ต้มอะเหมือนไก่ถูกต้มอ่ะ มันโดนล็อกตัวลงข้างล่างอ่ะ นะครับมันโดนล็อกตัวลงข้างล่างในนิทานเรื่องนี้ มันก็เครียดพอแล้ว นะครับ แล้วโดนไอ้โล้นเทอีกโอ้โหตาย ตายโดยโล้นเทอีก แม่งเอ้ยแล้วคนที่มาแม่งก็โล้นเหมือนกันอีก <laughs> กูก็ตกใจ แม่ง คล้ายๆกันเลยนะ คล้ายๆกันเลยนะ คนที่มาแม่งก็โล้นเหมือนกันในกูโอ้โหในนิทานนะ เรื่องสมมตินะครับเรื่องสมมตินะ กูก็ตกใจไอ้เหี้ยเหมือนกูคู่แฝดมาไอ้สัตว์เอ้ย นะครับ มึงไม่ต้องมาปากดีหรอกกูบอกไว้ให้โล้นมึงทิ้งลูกฟาร์มเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้ประจำเลยนิสัยมึงอ่ะเมื่อไหร่มึงจะแก้หายนะครับนิสัยทิ้งลูกฟาร์มเนี่ยเมื่อไหร่จะแก้มึงตอบกูสิ ฮะ นิสัยทิ้งลูกฟาร์มเนี่ยเมื่อไหร่จะแก้ นะ นะครับ แก้หน่อย นิสัยชอบทิ้งลูกฟาร์มอ่ะมึงแก้หน่อย มึงแก้ได้แล้วค่อยมาคุยกับกู มึงกับกูคนละชั้นกัน เข้าใจปะกูมันประชาชน นะครับ ขนาดกูเป็นประชาชนกูยังมีความรับผิดชอบไอ้เหี้ยมึงเป็นทนายมึงยังไม่มีความรับผิดชอบเลยมึงเสอะหน้ามาฉลอง นะครับ อีดำนะมันเครียดจะตุยอยู่แล้ววันเนี้ย มึงต้องเห็นสภาพลูกฟาร์มมึงหน้าซีดเหมือนไก่ต้มวันเนี้ย ก้มหน้าอย่างเงี้ย ก้มหน้าก้มตาเหมือนยอมจำนนอ่ะ เข้าใจปะแล้วมึงยังมาทำอย่างนี้กับมันมึงคิดว่าแปลงสองมันจะให้มึงทำไหมเนี่ย กูบอกแล้วถ้า กูบอกมึงแล้วไงมึงทำตัวดีๆโล้นแปลงสองมึงให้มึงทำมึงก็เรียกเลย250,000เข้าใจปะ แปลงสองมึงก็เลือกเลย250,000หวานเจี๊ยบ โอเคนะซีและนิทานขำๆเดี๋ยวเจอกันบนไลฟ์สดครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไลฟ์สด เปิดข้อมูลเด็ดนะสิครับนะนิทาน